ตอนที่สามสิบสาม ชอนไม่ใช่นะ คือว่ารูปผีเสื้อปีกแดงนี่มันมาอยู่บนมือผมได้ยังไงก็ไม่รู้อะจริงๆนะ ลีโอรีบบอกเพราะกลัวว่าชอนจะเข้าใจว่าเขาคือคนที่ฆ่าพ่อแม่ของชอนแต่หลังจากที่ผ่านอะไรมามากมายชอนได้ผ่านการคิดทบทวนมาแล้วหลายครั้งคิดแล้วคิดอีกคิดจนมั่นใจว่าคนที่ทำร้ายพ่อแม่ไม่ใช่ลีโอแน่นอน หยุดโวยวายสักทีกลิ่นของคุณไม่ใช่กลิ่นของมันเมื่อได้ยินแบบนั้นลีโอก็นิ่งไปชอนอาจจะจำกลิ่นของคนที่ทำร้ายพ่อแม่ได้สินะถึงได้บอกว่ากลิ่นของคนคนนั้นไม่ใช่กลิ่นของลีโอแต่ ผม ต้องขอโทษคุณด้วยนะลีโอ ผมต้องการให้คุณกลับไปและอย่ามาที่นี่อีก ลีโอไม่เข้าใจก็ไหนว่ากลิ่นไม่เหมือนกันแล้วทำไมถึงไล่ให้ไปแถมยังห้ามไม่ให้มาที่นี่อีกชอนทำไมคุณถึงไม่ให้ผมมาคุณบอกว่ากลิ่นของผมไม่ใช่กลิ่นของคนที่ฆ่าพ่อแม่คุณนี่ครับสายตาของลีโออ้อนวอนมากแต่ชอนพยายามที่จะไม่มองแต่ผีเสื้อปีกแดงมันอยู่บนหลังมือของคุณนี่ครับถ้าคุณเป็นพวกเดียวกันต่อให้คุณ ไม่ได้เป็นคนลงมือทำร้ายพ่อกับแม่ผมก็เถอะ ผมคงทนเห็นคุณมีรอยสักนั้นอยู่บนหลังมือไม่ได้ มันคงทรมานมากหากได้เห็นรอยสักผีเสื้อปีกแดงอยู่บนหลังมือของคนที่ตัวเองยกหัวใจให้ ชอนจะทำใจได้อย่างไรในเมื่อผีเสื้อปีกแดงมันคือสิ่งที่คอยย้ำเตือนว่านี่คือสัญลักษณ์ของคนที่เอาชีวิตพ่อกับแม่เขามันก็แค่สีเดี๋ยวผมจะลบมันออกให้คุณดูผมเองก็ไม่ชอบผีเสื้อตัวนี้อยู่แล้วผมเคยบอกคุณไปตั้งแต่ครั้งแรกที่คุณไปที่คฤหาสน์อินิกมา ผมจะลบมันออกให้คุณดู เขาพูดเหมือนว่ามันเป็นเรื่องง่ายที่จะลบรอยสักนี้ และคงจะลืมคิดไปว่านี่ไม่ใช่การประทับสีลงบนเนื้อเหมือนที่เคยทำ แต่มันคือการเคลือบสีลงบนผิวหนังอย่างดีทำให้ติดทนนานยากที่จะล้างออกในเวลาอันสั้นลีโอลุกจากเตียงวาร์ปไปที่ห้องน้ำด้วยความร้อนใจ เขาพยายามล้างสีออกแต่มันกลับไม่ออกเลยสักนิด พี่ทีโอต้องเป็นฝีมือของพี่แน่ๆ ถ้าชอนทิ้งผม พี่ต้องชดใช้ ลีโอคิดในขณะที่ถูมือตัวเองไม่หยุด ที่ผ่านมาเขายอมให้พี่ชายมามากเกินไปสินะ พี่ชายถึงได้ใจร้ายกับเขาขนาดนี้ ไม่ใช่สิ พี่ชายไม่เคยใจดีกับเขาเลยต่างหาก กลับไปเถอะครับ ผมต้องอยู่คนเดียวสักพัก ชอนเดินตามมาบอกที่หน้าห้องน้ำ เขาอยากใช้ความคิดกับเรื่องนี้ให้มากๆ เพราะว่าเรื่องที่เกิดขึ้น มันดันเป็นสิ่งที่เขาได้คิดมาก่อนหน้านี้แล้ว ชอนไม่ได้โง่ แต่แค่ไม่แน่ใจ เลยยังไม่พูด และเขาก็มีสิ่งที่ต้องตัดสินใจด้วย ลีโอจำเป็นต้องกลับไปตามที่ชอนบอก และก็ดีเหมือนกัน เพราะเขาจะได้ไปคุยกับพี่ชายให้รู้เรื่อง ที่คฤหาสน์อินิกมา ลีโอผลักประตูออกเสียงดัง เดินเข้ามาในห้องเพื่อมองหาพี่ชาย และได้เห็นว่าทีโอกำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้ตัวเดียวที่มีในห้อง ไม่รอช้าลีโอรีบวับเข้าไปกระชากคอเสื้อพี่ชายให้ลุกขึ้นจากเก้าอี้ทันที แต่ทีโอกลับนิ่งเฉยและเอาแต่ยกยิ้ม ที่พี่ชายยิ้มแบบนั้น เพราะรู้ได้จากการกระทำของน้องชาย ว่าแผนของเขามันต้องสำเร็จแน่นอน ไม่งั้นลีโอคงไม่โมโหขนาดนี้ พี่ทำแบบนี้ทำไม ผมเคยบอกพี่ไปกี่ครั้งแล้ว ว่าอย่ายุ่งกับชอน ฉันไม่ได้ยุ่งกับมันสักหน่อย คนที่ฉันยุ่งด้วยก็คือแก แกที่เป็นน้องชายของฉัน พอกันทีคำว่าน้องชายพี่ไม่ต้องเอามาอ้างอีกแล้ว ถ้าพี่เห็นว่าผมเป็นน้องพี่จริง พี่คงรักผมมากกว่านี้ ตลอดเวลาที่ผ่านมาพี่เคยรักผมด้วยเหรอ ทำไมฉันจะไม่รัก ที่ทำไปก็เพราะว่ารักแกที่เป็นน้องชายคนเดียวของฉัน แต่ผมว่านั่นมันไม่ใช่ความรักเลยนะลีโอเอ่ยพร้อมกับคิดไปถึงวันเก่าๆที่พี่ชายคอยบังคับและออกคำสั่งว่าเขาต้องเชื่อฟังไม่ว่าจะถูกสั่งให้ทำอะไรก็ต้องทำต้องเป็นน้องชายที่คอยหนุนหลังให้พี่ได้ตลอดแม้ว่าทุกวันมันจะหนักมากขึ้นเรื่อยๆลีโอก็ต้องทำรวมถึงเรื่องที่ต้องมาสวมบทบาทเป็นผู้นำตระกูลแทนพี่ชายก็ด้วยตั้งแต่เล็กลีโอไม่เข้าใจว่าทำไมพ่อถึงไม่เปิดเผยให้ใครรู้ว่าพ่อมีลูกสองคนทำไมคนพี่ถึงต้องหลบซ่อนส่วนเขาที่เป็นน้องต้องคอยออกหน้าแทนมาจนถึงวันนี้ลีโอก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไมถึงต้องเป็นแบบนั้นแต่พี่ชายของเขาน่าจะรู้ดีว่าเพราะอะไร <laughs> ตอนนี้แกแข็งแกร่งแล้วนี่โอเมก้าสายเลือดพิเศษนั่นเป็นยังไงบ้างล่ะเลือดของมันดีเลยใช่ไหมประโยคนั้นทำเอาลีโออึ้งที่แท้พี่ชายก็รู้อยู่แล้วสินะว่าชอนพิเศษพี่รู้ได้ยังไง อยากรู้งั้นเหรอ เขาถามลีโอกลับด้วยรอยยิ้มที่ยียวน เพราะตอนนี้เหนือกว่าเลยรู้สึกสนุกที่ได้เห็นว่าผลจากสิ่งที่เขาทำลงไปมันคุ้มดี พ่อกับแม่ทำการวิจัยเกี่ยวกับอะไร แกรู้ไหม ลีโอตาเบิกกว้างเมื่อได้ยินเช่นนั้น แน่นอนว่านี่คือสิ่งที่อยากรู้มาตลอด เพราะเขาคิดว่ามันน่าจะมีอะไรที่พอจะช่วยชอนได้บ้าง พ่อของเรากับคนพวกนั้นช่วยกันคิดค้นเซรุ่มที่จะเปลี่ยนเผ่าพันธุ์ของเราให้กลายเป็นเบต้า และแม่ก็เป็นหนึ่งในหนูทดลอง เรื่องนี้ลีโอรู้อยู่แล้ว เขาเลยไม่ได้ตกใจที่ได้รู้มันอีกครั้ง แต่ก็ทำให้พี่ชายอย่างทีโอคิ้วขมวดเข้าหากันได้ นี่แกรู้แล้วอย่างนั้นสิ ใช่ ผมรู้ว่าที่แม่ต้องจากพวกเราไป เป็นเพราะการทดลองผิดพลาด ถ้ารู้แล้วทำไมแกยังคิดที่จะไปอยู่ฝั่งนั้น ฉันเป็นพี่ชายทำไมแกถึงมากำคอเสื้อฉันอยู่แบบนี้ ลีโอขยับมือกำคอเสื้อพี่ชายแน่นขึ้นกว่าเดิมก่อนจะบอก เพราะที่พี่ทำมันไม่ถูกต้อง และที่สำคัญพี่กำลังทำร้ายคนที่ผมรัก ตอนนั้นที่พี่บุกไปที่บ้านชอนแล้วฆ่าพ่อแม่เขา มันมากพอแล้ว แล้วทำไมยังตามทำร้ายชอนไม่เลิก ปล่อยพวกเราไปสิครับ และผมจะไม่ต่อต้านอะไรพี่เลย <laughs> ที่แกต่อต้านก็เป็นเพราะมัน แล้วทำไมฉันต้องทำตามที่แกต้องการ ในเมื่อสิ่งที่ฉันเป็นอยู่ทุกวันนี้ มันก็เป็นเพราะไอ้พวกนั้น พี่เป็นอะไรล่ะครับ ที่พี่เป็นอยู่ในตอนนี้ มันร้ายแรง เท่าที่พี่ทำกับพวกเขาเลยหรือไง ร้ายแรงสิวะ มันร้ายแรงตรงไหน พี่อยู่ดีกินอิ่มสุขสบายขนาดนี้มันร้ายแรงตรงไหน ก็ตรงที่ฉันก็ดันเป็นหนูทดลองงานวิจัยของพ่อเหมือนกันไง ลีโออึ้งไป เขานิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะถามกลับ นี่พี่หมายความว่าไง พ่อก็ทดลองกับพี่ด้วยอย่างนั้นเหรอ ฉันกับแม่ถูกฉีดเซรุ่มเข้าเส้นเลือดพร้อมกัน แต่ที่ฉันยังอยู่มาได้ถึงทุกวันนี้ก็เพราะว่าสายเลือดของฉันคืออินิกมาไง หากอยากรอดก็ต้องดื่มเลือดของพวกเดียวกัน แต่แม่แทนที่จะดื่มเลือดของโอเมก้าเพื่อให้ตัวเองรอด กลับเลือกที่จะตาย เพราะไม่อยากทำร้ายใคร ถ้าแม่ดื่มเลือดไอ้นักล่าเนื้อนั่น แม่ก็คงไม่ตายไง แกเข้าใจไหม เลือดของโอเมก้าที่แกรักมากมันคือต้นเหตุที่ทำให้แม่ต้องตาย เพราะเลือดของมันดันอยู่ในส่วนผสมของเซรุ่มที่พวกมันวิจัยขึ้นมา แกเข้าใจหรือยัง ลีโอค่อยๆปล่อยมือออกจากคอเสื้อของพี่ชาย ไม่คิดเลยว่าการตายของแม่จะมีเลือดของชอนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย โอเมก้าสายเลือดพิเศษตัวดีที่คิดจะมาโค่นล้มเผ่าพันธุ์เรา แกยังจะเก็บมันเอาไว้อีกเหรอ อย่ายุ่งกับชอน แม้ว่าจะตกใจที่ได้รู้แบบนั้น แต่ลีโอก็ไม่คิดที่จะทำร้ายชอนเด็ดขาด แต่มันเป็นต้นเหตุที่ทำให้แม่เราตายนะลีโอ แกจะหน้ามืดตามัวรักมันไปถึงไหน ไม่ว่ายังไง พี่ก็อย่ายุ่งกับชอน ลีโอบอกด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น แต่คิดเหรอว่าทีโอจะยอม และถ้าฉันจะฆ่ามัน แกจะทำอะไรฉันได้ ผมเตือนพี่แล้วนะ ว่าอย่ายุ่งกับชอน ถ้าไม่อยากให้ฉันยุ่งกับมัน แกก็ต้องกลับมาเป็นผู้นำแทนฉัน เพราะตอนนี้ฉันต้องรักษาตัวลีโอมองคนพี่ด้วยความไม่เข้าใจว่าทำไมต้องรักษาตัว พี่เป็นอะไร แกเคยสงสัยว่าทำไมฉันต้องดื่มเลือดอินิกมาเยอะๆนี่ ที่ฉันดื่มเลือดเยอะขึ้น เพราะตั้งแต่ที่ฉันได้กลิ่นฟีโรโมนของนักล่าเนื้ออาการก็เริ่มกำเริบหนักทำให้ฉันต้องดื่มเลือดเยอะขึ้นยังไงล่ะ ทีโอบอกไปแค่บางส่วน เขายังบอกไม่หมดว่าการดื่มเลือดของชอน มันจะทำให้เขาค่อยๆหายจากอาการที่เป็นอยู่ สิ่งที่ทีโอเป็นอยู่ในตอนนี้มันเกิดจากการที่พ่อฉีดเซรุ่มให้ แต่เป็นเซรุ่มคนละตัวกับที่ถูกฉีดใส่ร่างกายของแม่เขา หลังจากได้รับเซรุ่มในตอนแรกมันก็ปกติ แต่ให้หลังจากที่แม่ตายอาการของทีโอก็เริ่มออก ทีโอมีผิวที่เหี่ยวย่นเหมือนคนแก่ ทั้งที่ตอนนั้นเขาอายุเพียงแค่ ยี่สิบ ปี แต่ดันเหมือนคนแก่ที่ใกล้หมดอายุขัย ต่อมาพอรู้ว่าต้องดื่มเลือดอินิกมาเท่านั้น ถึงจะคืนสภาพความหนุ่มและแข็งแรงได้ เขาก็เริ่มตามล่าอินิกมาด้วยกันทันที แต่ความแข็งแกร่งที่ได้มา กลับทำให้ทีโอเหิมเกริมขึ้นทุกวัน เขาฆ่าพ่อตัวเองโดยการกัดคอดื่มเลือดจนหมดตัว แล้วอ้างว่าพ่อสมควรตาย เพราะพ่อเป็นคนฉีดเซรุ่มให้แม่ทำให้แม่ต้องตาย แถมยังทำให้เขาเป็นแบบนี้อีก แต่เรื่องนี้ลีโอยังไม่รู้ว่าพี่ชายเป็นคนฆ่าพ่อของตัวเอง ก่อนที่จะตามไปฆ่าพ่อแม่ของชอน